ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าว บ้านแพงอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิพามาก่นแมงจิโป่มนะครับ แมงจิโป่มอยู่นำบะเนาะครับ เรียกว่าบะกว้างเนาะครับ มากก่น ช่วงนี้ก็ลมครับ ลมแฮงๆ ครับ ลมแฮงแล้วก็มันสิเอาหนาวมาส่งเนาะครับ ไป ทีนี้เราก็ไปก่นเนาะครับ ไป นี่ครับ แมงจิโป่ม <laughs> ได้แล้วตัวหนึ่งครับ ครับ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ นะครับ ลมแฮงครับ นี่ครับ ผักกะแยง ผักกะแยงช้างครับ นี่ครับ นี่เขาฮ้องผักกะแยงช้างนะครับ มันจะเกิดอยู่นำตามน้ำ ผักกะแยงธรรมชาตินะครับ ครับ นี่ขวยแมง ขวยจิโป่มครับ <laughs> อ่ะ นั่นละ มาก่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ขวยนี้มีสองตัวนะครับ มีสองตัว ไป นี่ครับ นี่ นี่เนาะ เอา ใส่ให้เบิ่ง โอ้ คืออยู่เลิกแท้วะ แก่นพร้อม ดินแก่นพร้อม กดโลด กดโลด
ฉันว่ามันจะมีสองตัวนะ ดอกเนี้ย แก่นเหมือนกัน
โอ้ ยังบ่ฮอดอยู่ <laughs> ดินแก่นขนาดนี้วะ ยังบ่ฮอดอยู่ ตาย ฮอดละ โอ้ย ขวยบักใหญ่หนึ่งเนาะ อันนี้ขวยน้อยๆ หนึ่ง ยังบ่ฮอดไสอยู่
ตัวผู้ด้วย
แต่ว่าตัวผู้ตัวนี้มันขี้คร้านเด้นี่ มันขี้คร้านเฮ็ดเฮือน <laughs>
เนี่ย
มันเป็นฮูหยังเลย คือตกโขงบักใหญ่หนึ่งวะนี่ <laughs> ตาย สุดท้ายบ่ได้หยังซ้ำ <laughs> โอ้ย ไปไป ไปไป ไปยัง ไปเนาะครับ ทีนี้เราก็ไปทางใหม่นะครับ เพราะว่ามันบ่มีแล้ว <laughs> ครับ นี่ก็ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ บรรยากาศรอบๆนะครับ ลมคัก ครับ ลม นี่ครับ ได้ส่ำนั่นแหละ <laughs> กะสิกลับบ้านแล้วนะครับ มันกะบ่มี หมดแล้วครับ เมื่อยแล้ว กะมาคลิปนี้กะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปละครับ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่นะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ